พิธีเจาะหู นาเลนันทา เลเลยา
พระญาติอันเป็นที่รักของข้า
หม่อมฉันทอมาถวายทูลกระหม่อมเพคะ
งามเหลือเกิน ขอบใจมากนะแม่พยูที่ทอลุนตยาผืนนี้มาให้ข้า งามมาก ลุนตยาทุกผืนที่เจ้าทอมาให้ข้า ข้าพอใจเหลือเกิน ถ้าหากว่ามีโอกาส ข้าจะใส่ในงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะ
เจ้าแสนดาจะต้องงดงามที่สุดเลยเพคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เพราะฝีมือเจ้า มินพยู นี่คือรางวัล ที่เจ้าจงรักภักดีต่อข้า ขอบใจมากนะมินพยู
ขอบพระทัยมากไหมคะ
เจ้าหญิงเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาไม่ได้รักพระองค์กันเลย เห็นใช่ไหมคะ ว่าพระญาติของพระองค์ แสดงออกยังไง เมื่อเห็นว่าเจ้าหญิงได้รับต่างหูทับทิม สายตาที่พวกเขามองพระองค์เนี่ย มันแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยใช่ไหมคะ นอกจากความริษยาในตัวพระองค์
ทำไมข้าไม่เคยเห็น
อาจจะเพราะ เจ้าหญิงมองโลกในแง่ดีเกินไปก็ได้ค่ะ ภาษาสมัยนี้เนี่ย เขาเรียกว่าโลกสวย แต่บางครั้ง โลกสวยเกินไป มันก็คือโง่ค่ะ
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก